ปฏิบัติการทดลองที่ 1 การหาปริมาณน้ำในดิน อุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้ในการทดลอง 1. กระป๋องใส่ดิน 2. เตาอบที่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้ เครื่องชั่งน้ำหนักที่อ่านได้ละเอียดถึง 0.01 กรัม วัสดุที่ใช้ ดินที่ได้จากการเจาะเก็บตัวอย่างเป็นดินที่ได้จากธรรมชาติ วิธีการทดลอง ชั่งน้ำหนักของกระป๋องอบดินพร้อมฝาปิด และบันทึกน้ำหนักของกระป๋องไว้ นำตัวอย่างดินใส่กระป๋องแล้วนำไปชั่ง จะได้น้ำหนักบวกน้ำหนักกระป๋อง และปิดฝากระป๋องกันไม่ให้ความชื้นหนีออกจากดิน เปิดฝากระป๋องก่อนนำเข้าเตาอบ นำดินเข้าเตาอบ พอดินแห้งแล้ว รีบนำดินไปชั่งน้ำหนักใหม่ จะได้น้ำหนักของดินแห้งบวกน้ำหนักกระป๋อง ชั่งน้ำหนักกระป๋องบวกดินแห้ง สูตรการคำนวณ 1. การคำนวณหาค่าน้ำหนักของน้ำในดิน Weight of water หรือ WW เท่ากับน้ำหนักดินบวกน้ำหนักกระป๋อง ลบน้ำหนักดินแห้งบวกน้ำหนักกระป๋อง 2. น้ำหนักดินแห้ง Weight of soil WS เท่ากับน้ำหนักดินแห้งบวกน้ำหนักกระป๋อง ลบน้ำหนักกระป๋อง 3. การคำนวณหาค่าปริมาณน้ำในดินได้ M เปอร์เซ็นต์ M เปอร์เซ็นต์เท่ากับ WW ส่วน WS คูณ 100% ตารางการทดลองการหาปริมาณน้ำในดิน ช่องที่ 3 น้ำหนักของกระป๋อง ช่องที่ 1 น้ำหนักกระป๋องบวกน้ำหนักดิน ช่องที่ 2 น้ำหนักกระป๋องบวกน้ำหนักดินแห้ง 4 น้ำหนักดินแห้ง WS เท่ากับ 2 ลบ 3 2 เท่ากับน้ำหนักของกระป๋องบวกน้ำหนักดินแห้ง 3 เท่ากับน้ำหนักของกระป๋อง ดังนั้นจะได้เท่ากับ 73.8 ลบ 31.8 เท่ากับ 42 ช่องที่ 5 น้ำหนักน้ำในดิน WW เท่ากับ 1 ลบ 2 1 เท่ากับน้ำหนักของกระป๋องบวกน้ำหนักดิน 2 เท่ากับน้ำหนักของกระป๋องบวกน้ำหนักดินแห้ง ดังนั้นจะได้เท่ากับ 76.5 ลบ 73.8 เท่ากับ 2.7 ค่าปริมาณน้ำในดิน M เปอร์เซ็นต์เท่ากับ 5 ส่วน 4 คูณ 100% 5 เท่ากับน้ำหนักน้ำในดิน 4 เท่ากับน้ำหนักดินแห้ง ดังนั้นจะได้เท่ากับ 2.7 ส่วน 42 คูณ 100% เท่ากับ 6.42% ค่าเฉลี่ยค่าปริมาณน้ำในดิน นำค่าปริมาณน้ำในดินของกระป๋อง 1-4 มาบวกกัน แล้วหารด้วยจำนวนของกระป๋อง คือ 6.42 บวก 6.55 บวก 5.44 บวก 5.52 จะได้เท่ากับ 23.93%